คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับการบอกและถามเวลา Excuse me, could you tell me the time, please? ขอโทษค่ะ กรุณาบอกฉันหน่อยว่ากี่โมงแล้วคะ What time is it? กี่โมงกี่ยามแล้วคะ It's half past six. มันเป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ Half past แปลว่าผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของหนึ่งชั่วโมงคือ สามสิบ นาที It's quarter past nine. มันเป็นเวลาเก้าโมงสิบห้านาที Quarter past แปลว่าผ่านไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที หกสิบ หาร สี่ เท่ากับ สิบห้า It's ten to five. อีก สิบ นาทีจะห้าโมง คือหลังจากนาทีที่ สามสิบ เราจะใช้แบบว่า อีกกี่นาทีจะถึงชั่วโมงต่อไปนั่นเอง It's quarter to four. มันเป็นเวลาอีก สิบห้า นาทีจะสี่โมง It's twenty to ten. มันเป็นเวลาอีก ยี่สิบ นาทีจะสิบโมง It's twenty past seven. มันเป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบนาที It's ten forty-five. มันเป็นเวลาสิบโมงสี่สิบห้านาที One o'clock. ตีหนึ่งหรือบ่ายโมง Two o'clock. ตีสองหรือบ่ายสองโมง Three o'clock. ตีสามหรือบ่ายสามโมง Four o'clock. ตีสี่หรือบ่ายสี่โมง Five o'clock. ตีห้าหรือบ่ายห้าโมง Six o'clock. หกโมงเช้าหรือหกโมงเย็น Seven o'clock. หนึ่งทุ่มหรือเจ็ดโมงเช้า Eight o'clock. สองทุ่มหรือแปดโมงเช้า Nine o'clock. สามทุ่มหรือเก้าโมงเช้า Ten o'clock. สี่ทุ่มหรือสิบโมงเช้า Eleven o'clock. ห้าทุ่มหรือสิบเอ็ดโมงเช้า Twelve o'clock. เที่ยงวันหรือเที่ยงคืน เวลาเราบอกเวลาแบบนี้เราจะมีช่วงของวันเป็นตัวกำกับ เช่น In the morning. ก่อนเที่ยง In the afternoon. หลังเที่ยง In the evening. หลังหกโมงเย็น คำศัพท์ที่น่ารู้ ตัวอย่างเช่น Dawn เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น Sunrise พระอาทิตย์ขึ้น Sunset พระอาทิตย์ตก Noon เที่ยงวันเที่ยงตรง Midnight เที่ยงคืนตรง Midday กลางวันเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมง Afternoon บ่ายบ่ายหลังเที่ยง Early เช้าก่อนเก้าโมง Daytime กลางวัน Twilight ช่วงเวลาเย็นๆก่อนจะเห็นดวงดาว Dusk เย็นๆก่อนพระอาทิตย์ตก Early evening เย็นๆประมาณสี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น Evening ตอนเย็น Late ตอนเย็นก่อนห้าทุ่ม Night กลางคืน A M ช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน P M ช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน เราใช้กำกับเวลาตอนที่เราบอกเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมง โดยเราจะเขียนต่อท้ายเวลา ตัวอย่างบทสนทนาสนุกสนุก Could you tell me the time, please? ลิซ่าถามว่า กรุณาบอกเวลาฉันหน่อยได้ไหมคะ
Certainly. It's three p m.
สอนรามตอบว่าได้สิ บ่ายสามโมงครับ
That late? I thought it was early afternoon still. เวลามันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นึกว่ายังบ่ายอ่อนๆอยู่เลย
Time flies when you are busy. Did you enjoy your morning?
เวลามันผ่านไปเร็วตอนที่เรายุ่งๆน่ะนะ แล้วตอนเช้าของคุณดีหรือเปล่าครับ
I did, but now I have to rush in order to get home before dusk. ดีค่ะแต่ฉันต้องรีบเพื่อกลับให้ถึงบ้านก่อนมืดค่ำ
Have a good evening. See you back here tomorrow bright and early.
ขอให้มีช่วงเย็นที่ดีๆนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
Yes. I'll arrive by dawn or shortly thereafter. ค่ะฉันจะมาถึงที่นี่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรือหลังจากนั้นนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ